ถ้าคนชอบแต่งแบบแนวชิลๆ clean ๆนะใส่ล้อแม็กยางจัดทรงยกสองประมาณเนี้ยฮะน่าจะชอบคันนี้นะครับเป็น guideline พี่ๆได้เลยเนาะไฟ Full แอล อี ดี นะครับนี่จะเป็นเส้นรูปตัว E แบบนี้ฮะ สว่างชัดเจนนะแล้วก็ได้เรื่องความปลอดภัยครับมีตัว Blind Spot ด้านข้างนี้ให้พี่ๆด้วยก็สังเกตได้ง่ายถ้าเป็นรุ่น Wildtrak นะครับพี่ๆ Wildtrak เนี่ยถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ยไฟเนี่ยจะเป็น Matrix แอล อี ดี เนาะจะเป็นลูกแก้วสองลูกแบบนี้นะครับเป็นไฟอัจฉริยะนะครับมีกล้องรอบคันมี lane centering นะครับมี lane keeping เนาะมีเตือนการชนด้านหน้าด้านหลังคือ Wildtrak รุ่นท็อปเขาจะให้มาครบทั้งหมดเลยครับพี่ๆ เป็นการผสมผสานกันนะครับระหว่างสีขาวสีแดงเนาะแล้วก็มีสีดำแซมเข้ามาด้วยนะครับคันนี้คือรุ่น Wildtrak นะครับรุ่นท็อปราคาหนึ่งล้านสามแสน บาทเนาะนะครับเป็น Wildtrak รุ่นท็อปขับสี่ของเรานี่เองนะครับผม หล่อมากนะ ชอบแน่นอนนะครับคันข้างหลังเบลเลยนะฮะ สังเกตดูคันนี้จะมีความสูงเนาะมีความสูงมีการเต็มแล้วก็ล้อแม็กยางเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแต่งนะครับว่าหล่อแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันทีละจุดเลยนะพี่ๆนะว่าคันนี้ใส่อะไรยังไงบ้างนะครับผมนี่ คือคันเนี้ยพี่ๆ จะเน้นแนว clean แนวโล่งๆนะนี่เพิ่งขัดเคลือบมาเงาๆเลยนะฮะคันหน้าก็จะใส่กระจังนะครับเขาเรียกว่ากระจังหน้าทรง Raptor V หก นะฮะจะเป็นกระจังหน้าทรงสามมิติแบบนี้ครับนูนๆขึ้นมานะสวยๆนะมาพร้อมไฟ mini light นะสามตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าต้องบอกเลยเป็นกระจังหน้ายอดฮิตนะครับของมันต้องมีเนาะติดทุกคันอยู่แล้วนะครับทำให้มิติด้านหน้าดูเต็มนะครับรับกับตัว คิ้วนะฮะคิ้วครอบไฟด้านหน้านะครับจะเป็นสีดำด้านเนาะเห็นไหมฮะมันจะรับกันกับกระจังพอดีเป๊ะเลยนะฮะ แล้วก็สังเกตได้ง่ายถ้าเป็นรุ่น Wildtrak นะครับพี่ๆ Wildtrak เนี่ยถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ยไฟเนี่ยจะเป็น Matrix แอล อี ดี เนาะจะเป็นลูกแก้วสองลูกแบบนี้นะครับเป็นไฟอัจฉริยะนะครับใช้งานได้หลากหลายประโยชน์เยอะมากนะฮะนี่ส่วนด้านล่างเนี่ยตัว Wildtrak เนี่ยจะเป็นสี บรอนซ์เงินแบบนี้นะฮะรุ่น เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้าเป็น Wildtrak จะเป็นสีนี้มาพร้อมตำแหน่งเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าด้วยแล้วก็ตำแหน่งกล่องเรดาร์นะครับคือถ้าเป็นรุ่นท็อปอ่ะเขาจะมีในส่วนของกล้องรอบคันด้วยเนาะตำแหน่งกล้องรอบคันด้านหน้าอยู่ฝั่งนี้นะฮะ มีกล้องรอบคันมี lane centering นะครับมี lane keeping เนาะมีเตือนการชนด้านหน้าด้านหลังคือ Wildtrak รุ่นท็อปเขาจะให้มาครบทั้งหมดเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ด้านหน้าก็ clean clean ขาวๆแบบนี้นะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะด้านข้างไปขอเริ่มที่ มิติของล้อยางด้านข้างนะเห็นแว็บแรกเนี่ยตรงนี้ครับต้องบอกเลยครับเป็นคิ้ว ไม่ใช่คิ้วเดิมจากโรงงานแน่นอนเนาะเป็นคิ้วที่ใส่เข้ามาครับเป็นคิ้วแต่งเนาะขนาดหกนิ้วแบบเรียบลายแบบเรียบเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยบ่อยนะครับมิติก็จะดูแบบนี้นี่ล้นๆเรียบๆเลยครับ feel คล้ายๆ Raptor เหมือนกันเนาะนะครับใส่กับรับกับตัวล้อแม็กยางนะฮะล้อแม็กยางของอะไรนะครับล้อแม็กยางตัวเนี้ย เป็นแบรนด์ของ oasis นะครับเป็นลายมาเวลเนาะจะเป็นสีดำเงา Milling จะตัดด้วยสีแดง Red Candy แบบนี้ครับ มิติก็จะดูสวย เพราะว่าทำสีดำแดงเนี่ยมันจะรับกับตัวกระจังด้านหน้าด้วยนะพี่ๆนะฮะรับกับตัวยางนะครับ ยางเป็นยางของ Cosmic เนี่ยฮะนี่ Cosmic ยางตัวนี้เนี่ยเป็นยาง เอ ที นะรุ่น Raptor นะครับ สเปคยาง สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า นะครับ แม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ จะดูเต็มๆเนาะรับกับตัวรถที่ตัวนี้ครับจัดทรงมายก สอง นิ้ว ครับยก สอง นิ้วยางล้อโตๆแบบนี้ควรจะใส่นะ ตัวนี้เลยปีกนกของโยงนะครับ ปรับองศา เพื่อ feeling การขับขี่ครับ เพื่อตัวยางเนาะ ตัวยางไม่กินหน้ายางจนเกินไปนะฮะใช้งานได้ดีด้วยนะฮะ รุ่นนี้รุ่น Bi-Turbo Bi-Turbo เนี่ยเขาจะมาพร้อมเกียร์ สิบ speed นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งกล้องด้านข้างอยู่ตรงนี้นะพี่ๆ ใต้กระจกมองข้างนี้เลยเนาะ อ่าแล้วก็มิติของด้านข้างให้พี่ๆลองดูนะครับ ส่วนราวหลังคาให้มาอยู่แล้วถ้าเป็นรุ่น Wildtrak นะทำสีได้บอกเบลได้นะพี่บางคนชอบทำสีดำเงาดำด้านเนี่ยแจ้งได้เลยเนาะอันนี้จะเป็นสีสเปคโรงงานนะครับ มีคิ้วกันศาสตร์มีเบ้ามือจับครอบให้อยู่แล้วนะครับ ตัวแผ่นบันไดเนี่ยก็มาจากโรงงานเนาะมีแถบกันลื่นให้ปกติเนี่ยสาย clean นะจะเป็น feeling ของเดิมจากโรงงานนะครับล้นๆแบบนี้เลย จริง ๆ ดูแล้วมันสบายตาเหมือนกันนะพี่สีขาวๆแบบนี้ ด้านท้ายไม่มีอะไรมากครับด้านท้ายเบลอยากให้ดูเนาะเพราะว่าเบลรีวิวรถที่มันแต่งเสร็จสรรพเนี่ยหลายคันแล้วพี่พี่หลายคนเนาะอยากให้ทำตัวรถที่มันเป็น feel เดิมเนาะใส่แค่ล้อแม็กกับยางเนี่ยครับเบลก็ทำแบบนี้ให้เนาะด้านหลังเนี่ย clean clean เลยเดิมๆมีสี่คูณสี่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีคำว่า Wildtrak แล้วก็มีกล้องถอยนะครับแล้วก็มีตัวกันชนที่เป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้ครับลากยาวนะครับจะเป็น feel เดิมนะเพียงแต่ว่าใส่ครอบไฟเข้ามา ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak รุ่นท็อปเขาจะเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟ Full แอล อี ดี นะครับนี่จะเป็นเส้นรูปตัว E แบบนี้ฮะ สว่างชัดเจนนะแล้วก็ได้เรื่องความปลอดภัยครับมีตัว Blind Spot ด้านข้างนี้ให้พี่ๆด้วยนะฮะต้องบอกเลยคันนี้พี่ๆ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าพันบาทนะ ถ้าคนชอบแต่งแบบแนวชิลๆ clean clean นะใส่ล้อแม็กยางจัดทรงยกสองประมาณเนี้ยฮะน่าจะชอบคันนี้นะครับเป็น guideline พี่ๆได้เลยเนาะสำหรับเบลนะก็จะอยู่ที่เพจ Ford Ford โปรโมชั่นล่าสุด by เบลนะครับอยากได้รถแบบนี้โทรหาเบลเนาะศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง ห้า หกนะครับผมโทรมาได้เลยคุยกันง่ายๆสบายๆตามสไตล์เบลอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ
ลำบากอะไอ้ตัวนั้นอะ
ใช่